สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่เขาได้ทำการแจกฟรีมาในกิจกรรมครบรอบ เก้า ปีเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับนั่นก็คือน้องคนนี้อีโวเซเลอร์มูนอาพี่ไปดูมี เป็นไงโอ้โหอย่างเหมือนหมายถึงเสียงลุงนะครับผมเหมือนไหมไม่เหมือนก็คืออ่ะชื่อจริงๆก็ได้นะครับผมผู้พิทักษ์ดวงดาวเนาะแอลโลนี่นะครับผมซึ่งความสามารถของน้องนั้นก็คล้ายๆแอลโลนี่หมดทุกอย่างเลยนะครับผมมีความสามารถหลักของแอลโลนี่ก็คือการสร้างวงเวทนะครับผมเมื่อตกที่หัวมุมเนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วางวงเวทนะครับผมเมื่อเราเดินผ่านวงเวทก็จะสุ่มก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับผมในแถวที่วงเวทอยู่เนาะหรือว่าเราตกก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูมาตกอันนี้ก็จะสร้างแต่ถ้าศัตรูเดินผ่านอันนี้ไม่สร้างนะครับผม แล้วก็เมื่อตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าบันทางเมืองคูณเนาะในยังตำแหน่งที่เลือกนะครับผมพร้อมกับสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ดึงศัตรูภายในแถวนะครับผมมาหนึ่งคนตรงแลนด์มาร์คที่เราเลือกนั้น ก็แอลโลนี่นั่นแหละเนาะอีกหนึ่งความสามารถที่จะไม่ค่อยเหมือนแอลโลนี่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นความสามารถเมื่อตรงแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกเว้นค่าบันทางเนาะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเมืองของเรานะครับผมสอง turn แต่จำนวนจำกัดแค่หนึ่งครั้งนะครับผม ถือว่าดีเลยแหละไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย ตกปุ๊บเปลี่ยนปั๊บนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะมุดลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเลือกเดินหน้าถอยหลังนะครับผมมันก็จะทำให้เรานั้นประหยัดช่องจี้มากยิ่งขึ้น แล้วที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะครับผมเมื่อเราอัพน้องไปเลเวลสามสิบในระยะเวลานะครับผมเราก็จะได้ buff มาเนาะ buff ก็จะบวกทอง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชนะบวก อาร์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชนะแล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อบวกสิบส่วนลดพันทางบทสิบพวกลูกเต๋าบวกสิบนะครับผมแล้วก็ buff ที่เป็น skill เนาะเพิ่มความลูกเต๋าแม่นยำนะครับผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก turn ที่สองบวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะยิงระเบิดตามใจชอบนะครับผมไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มก็จะเปลี่ยนสีของแลนด์มาร์คเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเมืองก็จะถูกทำลายทิ้งนะครับโอเค โอเคส่วนจี้นะครับผมที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมก็คือน้อง monster เป็น monster อะไรก็ได้นะครับผมลุงมีเลมอน monster ลุงก็ใช้เลมอน monster นะครับผมเพราะว่าการก่อสร้างอาคารสามหลังแล้วก็กำยังจุดสตาร์ทมันจะทำให้เราได้วงเวทอีกทั้งนะครับผมเราก็ได้วงเวท <laughs> ไม่ใช่ได้แลนด์มาร์กด้วยนะครับผมเราสามารถวิกได้ง่ายๆเลยเนาะอย่างต่อไปนะครับผมเรามีหมวกใน buff แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะไม่มีป้องกันการโจมตีนะครับผมลุงก็เลยใส่จี้บ้านโลกป้องกันมาเพราะว่ามีความสามารถในการป้องกันการบังคับย้ายนะครับผมทั้งหมดสองครั้งเนาะแล้วก็ป้องกัน debuff อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเรามีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ด้วยแต่คิดว่าเราก็คงไม่เดินไปตกเมืองเราหรอกมั้ง เพราะว่าลุงไม่ได้เอาความสามารถของรองเท้าติดปีกมา แต่ลุงเอา น้องคนนี้มาแทนนะครับผมโดนบริการเนาะบนบริการหุ่นไลกาก็จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไลกาถ้าเกิดว่าเราเจอตัวไหนที่มี กันวิกนะครับผมเราก็พยายามเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหุ่นไลกาก่อน เพื่อที่จะให้กันวิกเขาไม่ออก เราจะได้วิกทีเดียวโดยที่สบายใจนะครับผม อย่างสุดท้ายเนาะอ่าเมื่อเรามีทอยเดินหน้าถอยหลังแล้วนะครับผมเราควรมีทอย double แล้วเราก็ควรมีทอย double สามครั้งไปยังที่ไหนก็ได้นะครับผมมันจะทำให้เราผ่านวงเวทของเรามากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะโอเค การอธิบายทั้งหมดก็จบลงไปเท่านี้นะครับผมจบคลิปละ หยอกหยอกเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องแอลโลนี่ผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว Evolution จะโหดหรือไม่ มูไปไปไปเมคอัพ ไม่น่าทำนะไม่น่า ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันใน map ใหม่นะครับผม Multiverse อ่าซึ่งเป็น map ที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าใครก็ตามที่ลงประตู Multiverse ได้ วงเวทของเราก็หายหมดนะครับผมรวมถึงเราด้วย แต่ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่ามาเจอกับน้องครีโอพัตตาที่มีกรอบแบบฟรุ้งฟริ้งมากเลย ทำไมเราไม่มีกรอบอย่างเขาบ้าง ทำไมลุงไม่เคยเปลี่ยนกรอบ <laughs> ทั้งที่เขาก็แจกงงใช่ไหมล่ะ อ่ะมีอีก trick นึงนะครับผมก็คือเราจะให้เขานั้น สร้างวงแดงก่อนแล้วเราไปตกวงแดงพอเราตกวงแดงปุ๊บอ่ะอ่ามันก็จะรีวงแดงใหม่หมด เราก็จะได้เดิน เดินหรือว่าตกได้ง่ายยิ่งขึ้นไม่ใช่ง่ายยิ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
นึกว่าจะ one turn kill นะครับผมตกใจ เครคีโอพัตตานี่คีโอเนี่ยอีโวคีโอด้วยโอ้ยอีโวคีโวโหดนี่ บินด่วนเลยเหรอ
กรุณาเลือก
เออก็บินด่วนก็มันเป็นความสามารถของ map ไม่ใช่ความสามารถของคีโอพัตตาแต่อย่างใดนะ ได้โปรดอย่าเข้าใจผิด เนี่ยเขาจะ one turn kill แล้วเนี่ย
เสี่ยงดวง
ทำไงดีอ่ะ เอา ทำไมทอยไกลอ่ะ แปดด้วยเอา คุกไม่ใช่เหรอ
หยุดพักก่อนนะ
แล้วก็ไม่สร้างวงเวียนให้ด้วย เอาทำไมทำอย่างนั้นล่ะครับ เจอตัวใหม่เข้าไป เออเราอะตัวใหม่ เจอผู้เล่นใหม่เข้าไปความสามารถจะไม่ออกเลยเหรอ ก็ออก
เสี่ยงดวง
แต่ความสามารถสร้างวงเวทไม่ออกเนี่ย อ่ะออกนะครับผม เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งจุด stop ขอติดตั้งตรงนี้ก็แล้วกัน ตอนเนี้ย น้อง monster หมด ถ้าเกิดว่าน้อง monster หมดอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ เราก็คือ จบแล้วชีวิตอะ
แล้ว
ชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว ทอย double สิบ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยสิบสอง ได้อยู
สิบส่องสร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหมล่ะ
เสี่ยงดวง
เก็บ แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบทอยเบิลอะไรก็ได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการบินนะ เอ้ย โอเค
double สอง
เอา <laughs> สงสารเจ้าอเล็กแซงจัง
Double
ช่างเป็น คนที่น่าสงสาร
แลนด์มาร์ค
จะวางมาทำไมหลุมดำอ่ะ ไม่วนไปแล้ว
เก้า
อ๋อ จะลงเอง
สร้างแลนด์
นักเลงพอ
เสี่ยงดวง
อ่าแต่ปรากฏว่ากดสร้างเลนมาให้เราด้วยขอบคุณนะครับคำสมีดานะ โอเค สร้างเสาน้ำแข็งครับ เออไม่ใช่เสาหินสิ เสาหินดุดแถวด้วย
ตาฉันแล้ว
ดุดแถวมีป้องกันนะครับผม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ เดินผ่านเสาหินมาได้ครับ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ป้องกันการดักเสาหินนี่ว่า เราแค่ป้องกัน skill บังคับย้ายอะแต่เรารอดมาได้อะ เราเก่งเนาะ ทำไมดูเล่นยาก
ยอด
ๆ ดูยากเย็นในการเล่น
เมืองถูกยึดไปแล้ว
อืม เอาเอามาอีก ตอนนี้ผมก็จะทอยสิบสองนะครับผม โดยการกดคู่คีย์แล้วด้วย
สิบสอง
ชึบเพราะว่าผมมั่นใจ เพราะผมมากดได้ เก็บ อ่ะ กดเก็บ กดทอยถอยหลัง อ่า เรียกตรงนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
กดสิบสอง เฮ้ย ทำไมไม่ได้สิบสองเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เราเดินผ่านอีกหนึ่งครั้ง มันอาจจะดูทุลักทุเลนะ แต่ว่ามันเป็นแมปเนี้ยเนาะ ลุงพยายามเลี่ยงที่จะไม่ตกวงแดงเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ตก ถ้าเราตกเราเหมือนกับทำลายวงเวทตัวเองไง แล้วมันแบบ ช้ำใจอ่ะ โอ้ย วงเวท ก็ได้เงินจากการทอยเบิ้ลเยอะจังเลย ไอ้จี้เนี่ย
ยอด เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าคุณนั้นทำไมทำอย่างนั้นนะ เราเดินผ่านเราชนะเลยนะ เอาไปละ เอาไปละ โอ้ย หุยเราอ่ะทำอะไรเมืองสามหลังไม่ได้เพราะว่ามันคือจุดอ่อนของเรา แต่เราลงได้ แล้วไปทอยห้าทำไมเนี่ย เห็นไหม
เสี่ยงดวง
เราทำอะไรไม่ได้ Magical Flash อ๋อเราไปวางทำไมตรงนั้น ก็ลุงจะวางสองแล้วมันวางไม่ได้อะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ นี่ชนะละยกเว้นข้ามมันทางไหม ไม่ยกเพราะว่ามันไม่ใช่แลนด์มาร์กนะผมมันจะยกทำไม มันป้ายสีไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันเล่นยากจัง เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนแอโรนี่อ่ะ มันแปลกๆน่าจะเป็นเพราะด่านแหละลองเปลี่ยนด่านดูนะ ในตาต่อไปนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่าน Merge Land นะครับผมมาเจอกับตัวละครเดียวกันเลยดูสิว่าเราจะมี Red Monster เหมือนกันกับเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้นะครับผมใครที่ก็ตามที่ทอยเป็นคนที่สองเนาะก็ตามได้เปรียบยิ่งกว่า
สอง
ข้อที่สองอ่ะมันก็จะมา วางวงเวททับเราได้ แต่ก่อนจะที่สอง เราก็วิกไปแล้วไหมล่ะ ไม่เพราะวงเวทไม่ติดจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ อ่าติดตั้งตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ทอยดับเบิล ปิ้ว
สิบ
มีปืนช้างด้วยเหรอ ปืนช้างมันพ่นน้ำปะ เฮ้ยปืนช้างมันพ่นน้ำมาทำไงดีแปลนแปลน
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม ทำไงดีปะ
ตาฉันแล้ว
คิดว่านะจะทอยเบิ้ลสอง แล้วก็จะ
เมืองที่ต้องการได้
ย้ายมาตรงนี้ อ้าวสวยละ มันไม่ใช่แมปใหม่ <laughs> ลืม ลืมว่า มันไม่ใช่แมปใหม่
ใต้ดิน
มันก็เลยไม่บินด่วนจ้า คนมันลืมอ่ะ นี่ไงวงเวททับอ่ะเป็นที่เรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดังนั้นเกิดรุณามีสตินะครับผม มีสติมีสตังค์ด้วยเนาะ โอเค จบแล้วแถวแรก ไม่เหลือเลยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
งั้นเราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาเป็นล้มเขา อย่างที่เขาต้องการ ปะละ เอาปะละล้มปะละ ล้มยังไง
ไฟใต้ดิน ต้องการได้เลย
สวยละ ทำไง รู้ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน เหตุการณ์ที่มัน
ใช้การ
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เฮ้ย ทำไมเราไม่ก่อสร้างตรงนั้นเรา
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
เราลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
ยึดเมืองได้แล้ว
ใช่เราลืมสร้างวงเวททับ เอา ฮะ ฮะ
โหย
อะไรนะ
ชนะแล้วเชียว
ฮะ อ๋อ เล่นอย่างนี้นี่เอง เออ เจอตามเมื่อกี้เข้าไปก็แอบเครียดอยู่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คิดไว้ดิบดีเชีย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
<laughs> เป็นไง
เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่
คิดไว้ซะดิบดีเชีย อันนี้มีบินด่วนไหมเนี่ย มีบินด่วนไหม ไม่น่ามีเนาะ ตั้งแต่ด่านไหนนะ ที่ตรงนี้มันจะมีบินด่วนนะ
ตาฉันแล้ว
เออ พอดีจำไม่ได้ซะละ
สี่
โอเค
ตาฉันแล้ว
ไม่ก่อสร้างให้เลยละ ว้าว
สอง
สุดยอดไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง และครั้งที่สามกำลังจะตามมา โอ้ ติดจนได้ โอเค บงเวท แต่
สร้าง
ก็เท่านั้นไหม เขาตกปุ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ วงเวทเราจะหายหรือเปล่า
สอง
ไม่รู้จำไม่ได้ เขาทำลายวงเวทเราไหม น่าจะทำลายสิ
สี่ เจ๋งอะ
ชึบ อ๋อ ที่เขาทำลายวงเวทเราได้เพราะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
มีรถโบสถ์แต่ถ้าเกิดว่า ด่านมันไม่มีรถโบสถ์อ่ะ เขาก็ทำลายวงเวทเราไม่ได้ใช่ปะ อุ้ย อู้หูหูหู อู้หูหู
ตาฉันแล้ว
อู้หูหู อู้หูหู ไปเลยจ้า สิบสองจ้า
สิบสอง
อยากผ่านตัวเขา
กรุณาเลือก
อยากป้ายสี
ที่จะย้าย
ไม่ใช่ อยากเปลี่ยนให้เป็นหุ่นไลกาแต่ถามว่าเปลี่ยนไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เปลี่ยนจ้า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอยสี่แบบ double ให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณจ้า
สี่
เขามีกันวิกไหม ไม่สน มีก็มีไปดิ เออ ไม่มี ก็แค่นั้นแหละ ให้มีก็ทอยเบิลอะไรไปก็ได้อีกหนึ่ง เอา ผมจะทอยเบิลอะไรก็ได้ก็อีกหนึ่งอ่ะ ทำไมคุณไม่อะไรก็ได้อีกให้ผม โอ้ยทอยได้สิบสองด้วยเหรอโคตรน่ากลัวเลยอ่ะคนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเขาทอยสิบสองได้อีกครั้งนะเมืองนั้นก็จะกลายเป็นของเขาว่า อ๋อ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ปาระเบิด
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้พวกระเบิดกับป้ายสีอัตโนมัติเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะเนี่ยควรมีเก็บไว้นะครับผมใครก็ตามที่เป็นสายบิ๊กเนาะไม่ต้องเล่นน้อง เอ่อแอโรนี่ก็ได้เล่นน้องพวก ดีดี้อย่างเงี้ยทั้งสองดีดี้เลยแล้วก็ เออดีดี้จำได้แค่นี้นะครับผมก็เล่นได้เนาะ หมดแรงข้าวต้มละ ลาไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้านะครับผมว่าตัวละครสิบปีเขาจะแจกอะไรเนาะ ลุงคิดว่าน่าจะแจกน้องเดทแหละอืมแต่ปัญหาก็คือน้องเดทจะมาก่อนเมื่อไหร่ กว่าจะครบสิบปีเนาะ พูดอะไรเพ้อเจ้อนะครับผมไปแล้วดีกว่าสวัสดีครับทุกคนรักษาสุขภาพนะ จุ๊บจุ๊บ